ไม้ครับผมไม้ บรรยากาศครับผม ได้ยินจำบ่บนล่ะ
ไปเลี้ยวนะจะเลี้ยวเข้าซอยอ่ะโอ้โหเป็นหมาใส่ตาบเลยอะ
ครับผมบรรยากาศยามเช้าครับผม ออกไม้ครับพี่ๆครับผม
ต้องโค้งโค้งกลับไป
ครับผม
ไม่ลงมาอยู่เส้นล่าง ใช่เราเลยมาแล้ว อันนี้ วัดสวนแก้วอ่ะ
ไก่กำลังจะตีเลย ไก่ปลาก็วนอยู่นี่ครับผม โอ้ยเซ็ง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 ไก่แม่ก็รุดเสีย แม่งมาแลนมาคุบไก่ผมครับผม ไก่แม่ ใส่ไปนี่นี่ ใส่ไปนี่ ตื่นเขมียน รุดไปพุ่น วางใส่กับบ่ท่าน โอ้ตายไก่กำลังจะตีเลย ใครอยู่มันบอกปืนมายิงเอาเนาะ จับได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ เอาเร็ว ไก่ต่อกระตากแดดฮ้อนบ่แห้งโอ้มันไล่คุบไก่กันเลย นี่ครับผมไก่แม่ใส่ไว้นี่นะตรง เกลือดำๆมัน ตรงรองเท้านี่ ปลายนิ้วนี่ เรียนมาแต่ทางใดเรียนมาแต่ทางเทิงมันเรียนมาผม ตอนแรกผมหลบอยู่พุ่มนั่นเนาะ แดดมันร้อนผมก็เลยย่องอ้อมออกไปพุ่นคิดว่าที่ตอนไก่มันเข้ามานี่แหละ มาได้ซุ่มนั่นเรียนมาเทิงๆสองคนตื่นออกไปทางใดบ่ครับไก่ผู้ สีสาใช่ไหม เรื่องโคกวัดเลยบ่ทันได้แต้มเลยมื้อนี้ วนคากๆๆมานี่ก็บ่ถือเนาะบ่วงทางใส่ไปนี่เนาะ หน้าไก่นี่เนาะ โอ้เซ็ง บ่ได้ตั้งกล้องนะครับผมมื้อนี้เนาะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับ ที่จับได้บ่ล่ะคุณ ไก่บ่มีหลักพร้อมนะ ผมมัดใส่ต้นหญ้าไว้เนาะ ไป เดี๋ยวฝากเก็บขึ้นคลิปนี้ครับ ตอนมันมาทางนี้ก่อน นี่ครับผม ไปเลย ไม่ได้ตั้งกล้องครับผมวันนี้นะ ไปเลย ดาบยาวๆครับผม นี่ พักไก่ครับผมบัดนี้ พักไก่กินข้าวครับ หลังจากเขมรไล่คุบครับผม หมานแล้ว
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับผม ฝากกดติดตามนักล่าถิ่นคอนสารนำด้วยครับผม ถ้าตั้งกล้องนี่มีช็อตเขมรโดดเข้ามาเลยครับผม คุบไก่ครับผม เสียดายครับ ไก่เชลยตัวนั้นเป็นสีสานะครับผม ยังงามเลยครับผม
งานนะผม